สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการแนะนำขั้นตอนการเข้าใช้งานระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ หรือ e-document นะคะ เจ้าหน้าที่สามารถเข้าใช้งานระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ได้บนหน้าเว็บไซต์ของสถาบันค่ะ โดยคลิกเข้าไปที่ระบบงาน ก็จะปรากฏงานสารสนเทศของสถาบันทั้งหมดค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่สารบรรณอิเล็กทรอนิกส์กันนะคะ เจ้าหน้าที่จะได้รับอีเมลและ password ให้กรอกข้อมูลลงไปค่ะเพื่อล็อกอิน โดยเบื้องต้นทางผู้พัฒนาระบบได้จัดทำคู่มือการใช้งานระบบงานสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ไว้ให้ด้านล่างนี้แล้วค่ะ เจ้าหน้าที่ท่านใดสนใจอ่านรายละเอียดของคู่มือการใช้งานระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ สามารถเข้ามาอ่านรายละเอียดได้กันตรงนี้นะคะ เมื่อกรอกข้อมูลอีเมลและ password เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะล็อกอินเข้าใช้งานกันค่ะ ตรงนี้ก็จะแสดงผลของสิทธิผู้ใช้งานทั่วไปของเจ้าหน้าที่สถาบันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับวิธีการเข้าใช้งานระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ